โอบกอดฉัน ไว้ก่อน โอบกอดฉัน ให้นาน อย่าเพิ่งไปไหน ได้ ไหมคนดีอยู่กับ Do you know that I wrote this stupid song for you? And do you know that I miss you so? 'Cause you are the only one for me, and you are the only one, the only one, 'cause you are the only one for me, and you
เดี๋ยวก่อนเบลแป๊บนึง เรามีเรื่องจะถามอะเห็นแนนบ้างปะ
ไม่เห็นนะฟิล์มมีอะไรเหรอ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกพอดีเรามีเรื่องอยากคุยกับแนนนิดหน่อยอะ
แน่ชอบแนนหรือเปล่าดูท่าทางแปลกๆจัง
ก็ คงชอบมั้งเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ใกล้แนนอะเรารู้สึกตื่นเต้นใจสั่นอะไรแบบเนี้ย
อาการแบบนี้เขาเรียกว่าชอบนะแต่ฟิล์มไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงใช่ปะล่ะ
ก็คงงั้นอะเราไม่รู้จะทำยังไงอะแต่ว่าเบลช่วยเราได้ปะ
อืมได้สิมีอะไรให้เราช่วยก็บอกนะเราจะทำให้เต็มที่เลย
ขอบคุณมากเบลถ้างั้นเราขอ Facebook แนนหน่อยได้ไหม
ได้สิเดี๋ยวเราส่งให้ในแชทฟิล์มนะ
โอเคขอบคุณมาก
โอเคงั้นเรากลับก่อนนะเดี๋ยวแม่เป็นห่วง
ไว้เจอกันบ๊ายบาย
You are the only one for me, and you are the only one I see.
ทำไมมาเช้าจังเลย
ก็วันนี้เรานัดกันไว้ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่นะ นึกว่าลืมแล้วสิ
ไม่ลืมหรอก นัดก็ต้องเป็นนัดสิ แล้ววันนี้ฟิล์มมีอะไรเหรอ ถึงนัดเรามาแต่เช้าเลย
คือว่า เราเป็นแฟนกันนะ
ก็ได้
รู้สึกแปลกตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอ รู้สึกแปลกเธอ คือคนแรก
มาไวจังเขานึกว่าเธอจะมาช้าซะอีก
ก็เธอให้รีบมาไม่ใช่หรอ เราจะพลาดได้ยังไง
งั้นก็เข้าข้างในเถอะพี่สาวเรารอทานข้าว
เอาสิแต่ว่า เรากลัวพี่สาวจะดุอ่ะเพราะเราไม่เคยเข้าบ้านใครเลย
จะกลัวทำไมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ใช่หรอ มาก็ดีซะอีกพ่อแม่จะได้ไว้ใจไง
ดีจัง ถ้างั้นต่อไปเราก็คงไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันได้ใช่ไหม
รีบๆเข้าไปเถอะพี่รอนานแล้ว
ไป
แนน วันเนี้ยป้าโทรไปบอกอาจารย์ว่าพี่จะส่งแนนไปเรียนต่อกรุงเทพแล้วนะ เดี๋ยวปีหน้า ป้าให้พี่ให้แนนส่งแนนไปเรียนต่อที่กรุงเทพ
นี่แนนยังไม่ทันตั้งตัวอะไรเลยนะพี่ ป๊าจะส่งแนนไปทั้งๆที่แนนยังไม่ได้เตรียมใจอะไรเลยเนี่ยนะ
แต่นี่มันอนาคตของเรานะแนนป้าก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เราแล้วอะ แล้วแนนจะไม่เอาเหรอ
ก็ถ้าป๊าเลือกแล้วอะแนนจะทำยังไงได้อะ จะขอเวลาแนน เตรียมใจสักพักได้ไหมล่ะ
ก็ตามใจแนนแล้วกันแต่เมื่อไหร่ที่ถึงเวลาเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ค่ะ เธอ เขามีอะไรจะบอกอะ แต่ สัญญาก่อนได้ไหม ว่าเธอจะไม่ทิ้งเขา
ได้สิ เราสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเธอ แล้วเธอมีอะไรจะบอกเรา
คือ ปิดเทอมนี้ พ่อจะส่งเขาไปเรียนที่กรุงเทพ เขาไม่อยากไปเลย
เฮ้ยจริงดิพูดเล่นปะเนี่ย
พูดจริงๆ
เราต้องทำยังไงอะ เราอยากให้เธออยู่กับเราที่นี่ เราไม่อยากให้เธอไปเลย เราไม่ชอบความห่างไกล เรากลัวที่จะเสียเธอไป
แต่ เขาขัดคำสั่งพ่อไม่ได้ด้วยอ่ะ เอาอย่างนี้ละกัน เขาจะพยายามอยู่กับเธอให้นานที่สุดนะ
เราเข้าใจ
คงไม่ดีกว่านี้คงไม่เลวเท่าไร ที่เป็นอยู่ จะไม่เดินก้าวล้ำหรือทำให้มันช้ำไป ฉันเดินทางตามกาลเวลาอย่างเชื่องช้า แม้ว่านาฬิกาจะเดินหมุนเวียนไปมาแสงบางๆที่ยังประคองให้เห็นปลายตา ได้โปรดอย่าเคลื่อนไหว ได้โปรดอย่าหนีไป
โหตัวอะไรวะตัวเริ่มเลย
อ้าวสวัสดีพี่
เอาสวัสดี
เจอพอดีเลย พอดีว่าผมมีเรื่องให้พี่ช่วยหน่อยอ่ะ คือว่า ผมจะให้พี่ช่วยพาตุ๊กตานี่ไปให้แนนหน่อย
หืมลงทุนซะเหลือเกินคบกันได้ไม่นานนี่ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
โหพี่มันก็ต้องมีบ้างแหละคือว่า ผมจะเข้าไปเรียนที่กรุงเทพกับแนนนะ
อ่าตามใจแต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยไปธุระกับพี่หน่อยนะ
ได้ครับ
ขอถามอะไรอย่างหนึ่ง
ว่า
คิดยังไงว่าถึงตามแฟนมาเรียนที่กรุงเทพ
ถามว่าคิดยังไงอะเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดยังไงนะแต่ว่าที่รู้คือ เวลาที่ผมอยู่กับเขาอะผมมีความสุข
หืมมึงนี่ป๋าจริงๆเลย เฮ้ยไอ้ฟิล์ม
ว่าไงพี่
เอ็มมาอย่างเงี้ยพ่อแม่ไม่ว่าเหรอวะ
ก็ไม่รู้ก็บอกแล้วก็ติดหึงอ่ะ
โหมึงนี่แย่จริงๆนะเนี่ย
คนมีความรักทำไงได้ เฮ้ย
ขอบคุณวันเวลา ที่มีเธอเข้ามาให้รู้ว่าฉันโชคดีเท่าไหร่ แต่เธอคือดาวบนฟ้า กับคนอย่างฉันจะไปเหมาะสมคู่ควรอะไร ขอบคุณที่พยายามวาดฝันด้วยกันมานานแต่มันยิ่งดูยิ่งห่างไกล เหมือนว่าคนบนนั้น ขีดเธอกับฉันไม่มีวันเดินทางร่วมกันไปฝืนตัว
ฮัลโหลแนนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้าน ทำไมอ่ะ แล้วฟิล์มอยู่ไหนเหรอ
เราอยู่บ้าน
อ้าว แล้วไม่ออกไปไหนเหรอ คิดถึงจัง
คิดถึงเหรอ เธอทำแบบนั้นกับเราอ่ะ ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
อะไร ทำอะไร อยู่ๆก็มาใส่อารมณ์ แล้วทำอะไรให้ไม่พอใจอีกอ่ะ
ปล่อยเธอให้ไปจากฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน แต่เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดีกว่าเพราะว่าเธอนั้นคู่ควรอยู่บนฟ้า
ฮัลโหลครับแม่ ผมจะกลับไปเรียนที่บ้านเราแล้วนะครับแม่ ครับ
จะเป็นกลางคืนเดียวได้มืดมนและเลือนลางให้ดาวยังคงงดงามเสมอไป เมื่อความรักไม่ใช่การผูกมัดฉัน ต้องเข้าใจ ว่าฝืนตัวเองมากเท่าไรถึงเวลาก็ต้องตัดใจ ปล่อยเธอให้ไปจากฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน แต่เพื่อให้